ครับสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการเข้าได้เข้าถึง และในการเชื่อมต่อของจิตพุทธะ หรือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมนะครับ ของ พี่วันวันชิตาวันชานนท์ที่เป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับที่ผมได้นับถือเป็นครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้พร่ำสอนมาครับ ผมก็ปฏิบัติ มากับท่านนะครับ ด้วยความตั้งใจ ด้วยความพยายามของผมนะครับและก็ มีเพื่อนๆ ที่คอยช่วยเหลือและแนะนำ วันนี้ทำให้ผม ได้ถึง จุดที่ผม ต้องการและก็ มีความสุขมากๆนะครับ ในวันที่ผมได้เชื่อมต่อกับองค์พระเบื้องบนนะครับองค์พ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีนะครับ 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่าสภาวะให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เดี๋ยวขอตั้งนะโมสามจบถึงองค์พ่อ พระวิสุทธิพุทธรังสีก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุลูกขอน้อมกราบ องค์พ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมพระบิดา ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อมอย่างสุดจิตสุดใจ วันนี้ลูกขอมาแบ่งปันธรรม ในความรู้ ในการเข้าถึงที่ลูกได้รับ จากพ่อมาเพื่อเป็นธรรมทานแด่ ญาติธรรมทั้งหลายที่ได้มาเข้าฟัง นะครับสาธุสาธุสาธุ ผมได้ ฝึกและปฏิบัติ ในบ้านพระนิพพานนะครับ ในระหว่างนั้น หลัง ปีใหม่มาไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณ3เดือนผมได้ถูกยกจิตขึ้น นะครับ การยกจิตในครั้งนี้องค์พ่อได้เมตตานะครับก็มีหลายท่าน แต่สิ่งที่เราจะได้รับรู้ ในสัญญาณของพ่อ ได้ 100% พี่วันบอกว่าเราต้องเชื่อมต่อจิตพุทธะหรือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมให้ได้นะครับ ด้วยการฝึกเชื่อมต่อ แล้วเราจะรู้ได้ของตัวเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆที่เราอยากรู้อยาก ถามนะครับที่เราติดขัดอยู่ใน เพศฆราวาสนะครับ ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องถามใครนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก ก็ตั้งอกตั้งใจนะครับ ตั้งจิตตั้งมั่นพยายามที่จะฝึก ตามที่พี่วัน ได้แนะนำได้แสดงธรรม ทุกครั้งนะครับ ก็น้อมจิตธรรมมาตลอด ในระหว่างนี้ก็มีเพื่อนๆที่ผมรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกัน ท่านก็เข้าได้เข้าถึง ท่านก็เล่าสภาวะให้ฟังแต่ละคนในการเข้าถึง คนที่หนึ่งพูดแบบนี้ ในการเข้าได้เข้าถึง คนที่สองเล่าแบบนี้ คนที่สามเล่าแบบนี้ คนที่สี่เล่าแบบนี้นะครับ คนที่ห้าเป็นแบบนี้ แต่ละคนแต่ละท่าน ไม่เหมือนกัน ผมเองเนี่ยได้เจริญ วิปัสสนามาค่อนข้างที่จะหลายปีได้ฝึกฝนในเรื่องนี้ ผมก็พิจารณาดูว่า แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย การเข้าได้เข้าถึงไม่เหมือนกันเลยหนอ อาจจะเป็นเพราะว่าบุญกุศล หรืออาจเป็นเพราะว่าจริตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเลยเราจะมายึดติด ในคนบางคนหรือ เพื่อนบางคนไม่ได้ ผมก็คิดแบบนี้ ในระหว่างที่ปฏิบัติ ผมก็ตั้งใจปฏิบัติด้วยการเจริญภาวนา คือเอาเทปที่พี่วันสอนแล้วก็มาปฏิบัติ วันหนึ่งฟัง 3-4 รอบก็นั่งสมาธิไปด้วย บางวัน2ชั่วโมง 3ชั่วโมง ทำตามที่พี่วันตลอด ด้วยความที่ผมมีความเป็นคนที่มีความพยายาม รู้สึกว่า มันเบา มันโล่ง มันสบายในสมาธิก็จริง แต่ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อจิตพุทธะได้เลย จนแม้กระทั่ง ก่อนที่พี่วันจะแสดงธรรมบรรยายธรรมอีกวันหนึ่ง ผมก็ได้สวดมนต์นั่งสมาธิ รอเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วก็ทำไป ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ มีอยู่คืนหนึ่ง วันที่ผมกำลังทำอยู่ ภรรยาของผมได้บอกว่า เธอตึงไปไหม ฉันเคยได้ยิน ได้ฟังมาว่าธรรมะคือธรรมชาตินะ เธอน่าจะปล่อยใจปล่อยจิตปล่อยใจเบาๆตามธรรมชาติ เธอเป็นอย่างไร อย่างไรที่สบาย อย่างไรที่ไม่ตึง เธอน่าจะทำแบบนั้นนะ จากแฟนผมคนที่ ไม่ค่อยเข่งไม่ค่อยตึง สามารถที่จะดึงสติผมกลับมาได้ในวันนั้นเองผมก็ ปล่อยจิตปล่อยใจ ทำงานตามหน้าที่ของผม ด้วยการขายของไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ยึดติดเพราะคิดอยู่ในใจว่า หากจะได้ก็คงจะได้ถ้าถึงเวลา หากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็พยายามต่อมาถึงขั้นนี้แล้ว ถือว่าเรา มีพระนิพพานเป็นที่ตั้งแล้ว ถ้าวันนั้นได้เชื่อมต่อก็ถือว่าเป็นกำไร คิดอยู่ในใจอย่างนี้ หลังจากที่ทำงาน เสร็จเรียบร้อยได้นั่งลงพัก ในระหว่างที่ผมได้นั่งลงพัก ผมได้เหลือบมอง ต้นไม้สายลม มองนก มองผู้คนไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่ผมมองเกิดมี ความสุข เกิดมีปิติเกิดมีอารมณ์ผ่อนคลายอารมณ์ตรงนั้นเนี่ย เบามาก สบายมากครับ โดยที่ไม่ได้คิดอะไร ระหว่างนั้นเองในระหว่างที่ มองดูต้นไม้มองดูสายลมอยู่ มีความรู้สึกว่าจักระที่จิตของผมเนี่ยได้เปิดหมุนควงสว่านเหมือนมี ไฟฟ้าสถิตอยู่บนหัวรู้สึกผมเนี่ยตั้ง จากนั้นเนี่ยพลัง ค่อยๆเคลื่อนลงมาที่ใบหน้า ใบหน้าของผมเนี่ยสั่นแล้วก็เนื้อเนี่ยกระตุกเนื้อที่ใบหน้ากระตุกกระตุกกระตุกไปหมด กระตุกไปหมดค่อยๆลามลงมาเรื่อยๆจนทั่วตัว ตัวผมก็กระตุกเหมือนโดนไฟช็อต ผมเองรู้สึกว่าผิดปกติแล้วต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะเราเป็นนักปฏิบัติอยู่แล้วเราไม่เคยเจอแบบนี้ เราก็เลยโทรหาพี่ที่เราเคารพ ที่ท่าน เข้าได้เข้าถึงแล้ว ในระหว่างที่โทรติดปุ๊บ พี่เขาเองก็เหมือนรู้ด้วยสัญชาตญาณที่ผมได้โทร พี่เขาก็เข้าสมาธิครับพร้อมกับบอกว่า ให้ผมวางจิตวางใจนะ ผ่อนคลายนะไม่ต้องตึงนะพ่อกำลังเชื่อมต่อธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมให้ลูก นะครับ ผมก็หลับตาลงในระหว่างที่นั่งพัก ตัวสั่นขนตั้ง ครับอยู่ประมาณ3นาทีครับ พอ3นาทีปุ๊บ มีลูกค้ามา เรียกผมก็เลยลืมตาขึ้นมา ก็มาขายของให้เขา ก็เลยบอกพี่ว่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเสร็จแล้ว ผมได้เดินเข้ามาในห้องเพื่อทำสมาธิ ในระหว่างนั้นเนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลด้วยความปิติ ด้วยความสุข โดยที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีอะไรเลย นะครับ ในระหว่างนั้นผมก็โทรกลับไปหาพี่ที่ผมเคารพ ท่านได้บอกว่าพ่อได้เชื่อมต่อ จิตพุทธะหรือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม ให้ลูกแล้วนะ ลูก เชื่อมต่อกับพ่อได้ 100% แล้วนะ ผมน้ำตาไหล ผมดูได้ทันทีว่า มันไม่เหมือนเดิม มันมีความหนักแน่น มันมีความสบาย มันมีความเป็นธรรมชาติ ผมได้เดินออกมาจากห้อง ด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยม ในการมาขายของครั้งนี้ ผมได้ยืนอมยิ้มอยู่คนเดียว ยืนอมยิ้มอยู่ด้วยความสุขอยู่นาน เสร็จแล้ว ผมได้โทรไปบอกเพื่อนและพี่ๆที่เมตตาผม ที่เป็นกัลยาณมิตรของผมที่ดีมาตลอด เล่าให้เขาฟัง ทุกคนล้วนดีใจ พอเราได้คุยกัน สภาวะแต่ละคน เข้าได้เข้าถึงไม่เหมือนกันเลยหนอ สิ่งต่างๆอยู่ที่บุญกุศล ที่เราได้สร้างมา การที่เราจะเข้าได้เข้าถึง เราก็เลยเหมือนว่า แต่ละคนแต่ละท่านในการเข้าได้เข้าถึงแล้วแต่จริตของแต่ละคน จริตของผม อาจจะมีความตั้งมั่นในสมาธิ รวมทั้งสงสัยมากเกินไป องค์พ่อพระพุทธเจ้าพระวิสุทธิพุทธรังสี ท่านคงเล็งเห็นว่าถ้าหากมาในสมาธิ ผมเองคงไม่ยอมรับ เพราะว่า อยู่ในสมาธิอาจจะเป็น สิ่งที่ ไม่ใช่หรือเป็นสิ่งที่แอบอ้างหรือเป็นสัญญาณลวงที่เข้ามา ฉะนั้นเลย น่าจะเชื่อมต่อตอนที่ผมเอง มีสติอยู่ในการทำงาน มีสติอยู่ในการ ระลึกรู้ตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ให้เราได้รู้ว่าอ๋อ พ่อท่านรู้จริตของแต่ละคนคนที่ไม่เชื่อก็จะได้เชื่ออย่างเต็มหัวใจ ว่าสิ่งที่ เราคิดว่าเราปฏิบัติมา มันเป็นอย่างไรนะครับ อยากให้ทุกท่านเข้าได้เข้าถึงนะครับ ในสิ่งที่ง่าย ในคำสอนที่พี่วันชิตาวันชานนท์ได้แนะนำนะครับและพาพวกเราปฏิบัติทั้งนี้ทั้งนั้นเอง เราต้องพิจารณาโดยรอบคอบแล้วนำมาปฏิบัตินะครับ อัตตาตัวตนต่างๆนะครับ ให้เราวางลง แม้กระทั่งอภิญญาต่างๆวิปัสสนาญาณต่างๆที่เราได้เคยทำมานะครับ วางลงก่อน อันนี้ตัวผมเองผมวางลง นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าในการเชื่อมต่อ ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมหรือจิตพุทธะในครั้งนี้ของผม คือผมวางวิปัสสนาลง โดยใช้อารมณ์ เบาๆสบายๆตามธรรมชาตินะครับ ผมเลยเข้าใจว่า ธรรมะคือธรรมชาติ จิตพุทธะ ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมก็คือ ธรรมชาติ ที่พ่อให้มานี่แหละครับ โดยการไม่ปรุงแต่ง นะครับ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณ คนที่ผมเคารพและนับถือนะครับ เป็นครูบาอาจารย์นะครับ คือพี่วันวันชิตาวันชานนท์นะครับ ที่พาผม ได้ถึงจุดสูงสุด กราบขอบพระคุณมากครับ แล้ว คนที่ผม ได้รู้ได้เห็น ในสภาวะ ในความเป็นทิพย์ นะครับ ที่ผม ขัดแย้งอยู่ในใจมาตลอด ว่ามีอยู่จริงไหม เพราะว่าเราไม่รู้ไม่เห็นวันนี้ ผมได้รับรู้ถึงพลังอำนาจถึงบารมีของพ่อแล้ว นะครับ องค์พ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา พร้อมทีมจุดช่วยพระนิพพาน องค์พ่อใหญ่แห่งจักรวาลอนันตจักรวาล ทุกพระบาททุกพระองค์ ทุกพระร่างทุกพระนาม ที่คอยพยุงจิตพยุงใจ ที่คอยอยู่ใกล้ๆลูก ตลอดเวลา เพื่อที่จะให้ลูกได้เชื่อมต่อกับพ่อ วันนี้ กราบ สาธุสาธุกับ ท่านทั้งหลายที่ได้มาเข้าฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าได้เข้าถึง ได้ปิด ประตู อบายภูมิ แล้วเข้าสู่พระนิพพาน ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุ